เพราะการทำสวนทุเรียน ค่อนข้างที่จะมีหลายอาจารย์มีหลายสูตร มีหลายวิธี และ มีตามภูมิประเทศตาม ภูมิอากาศจะทำไม่เหมือนกัน ปริมาณน้ำฝนก็ไม่เท่ากันชนิดดินก็ต่างกัน วิธีการย่อมแตกต่างกันแต่หลักๆนะครับมันก็มีหลักของการทำให้ง่ายขึ้น ดินทุกชนิดนะครับ ปลูกพืชง่ายขึ้นปลูกทุเรียนง่ายขึ้นโดยใช้ โปรตีนอะมิโน rd2551 ในการหยอดโคนทุก15วันในการพ่นทุก15วันเคมีต่างๆได้ทุกชนิดอันนี้ก็เป็นหลักแต่วิธีการของเกษตรกร ต้องทำควบคู่ไปด้วยนะครับไม่ใช่ว่าใช้โปรตีนอะมิโน rd251 อย่างเดียวแล้วบอกว่าลูกยังร่วงอยู่อันนี้เกษตรกรต้องเก่งเรื่องการควบคุมน้ำการตัดแต่งลูกแล้วก็ตัดแต่งกิ่งตัดแต่งแขนงไม่ให้แขนงขึ้นมา แย่งอาหารนะครับอย่างนี้ต้องทำควบคู่ไปด้วยผลผลิตจึงจะ ได้ สูง คุ้มค่าต่อการลงทุน แต่ทุเรียน มีประมาณ50ลูก เฉลี่ยก็สามารถอยู่ได้แบบสบายๆแล้วครับ ขอให้มีทุกปีนะครับ ส่วนการให้ แร่ธาตุปุ๋ย สูตรต่างๆ ก็ระวัง ในช่วง ดอก ถึง ประมาณ กระป๋องนมนะครับ ในช่วงนั้นก็ใช้ RD251 พ่นตัวเดียวก่อน ส่วน จะให้ ธาตุอาหารทางดินก็ รอให้เข้าเม็ดให้เรียบร้อย แต่ช่วงก่อนที่จะทำดอก อันนี้ก็สำคัญ ไม่ใช่จะ ให้ปุ๋ยมากจนใบเขียวดำ จะติดลูกยากครับ ต้องให้ เขียว ธรรมชาตินิดนึง จะออกลูกง่าย จำนวนใบก็ ต้องดูนะครับ เอาไว้น้อยเกินไปก็ไม่พอเลี้ยงลูก เอาไว้เยอะเกินไปก็ จะทำให้ ควบคุมน้ำยาก แต่ถ้าเอาไว้น้อยก็จะเวลาฝนตกก็จะไม่มีตัวช่วยการคายน้ำน้ำเยอะเกินไปก็จะหลุดร่วงง่ายสรุปแล้วก็ไว้ประมาณสัก 70% มองเห็นต้นหลังมองเห็นต้นหลังลำไรก็โอเคส่วน สถานที่ใดแปลง ภูมิประเทศที่ ขาดน้ำน้ำน้อยก็ไว้คลุมโคนสักนิดหนึ่งน้ำจะได้แห้งช้าส่วนพื้นที่ที่น้ำเยอะเปิดโคนสักนิดหนึ่งน้ำจะได้แห้งเร็วเนี่ยครับละเอียดอ่อนมากในช่วงการดูแล ก่อนที่จะออกดอก เป็นต้นมา จะดูแลยาก ผมก็ไปติดตามนะครับ ติดตาม ผลงานของเกษตรกร หลายที่ สรุปแล้ว สวนกล้าตะวันฟาร์มเขาแก้ว เป็นสวนที่ ดีเข้าเกณฑ์ ที่จะสร้าง รายได้ คุ้มทุน เพราะว่า มีการลดต้นทุน และทำ ลักษณะที่ไม่ใช้เคมีเยอะ ใช้เท่าที่จำเป็น จะทำให้ทุเรียนมีอายุยืน ใบ ก็พอดี แต่บางต้นเริ่ม อาจจะมากเกินไปนิดนึง อาจจะให้ปุ๋ยมากเกินไปนิดนึง สังเกตว่าจะให้ลูกน้อยไปนิดนึง เพราะว่าส่วนนี้ไม่ได้ฉีด 0 52 34 ส่วนนี้ใช้ ระบบ ธรรมชาติ อาจจะมี สารเบรกก็ไม่ได้ใช้ อาจจะมีปุ๋ยสูตรที่ เป็นลักษณะ ตัวหน้าต่ำ นะครับ ตัวหลังสูง ในช่วงที่ กระตุ้นดอกนะครับ อาจจะใช้ตรงนั้นมา อาจจะเป็น 50 20 อะไรทำนองนี้ ก็ทำให้ทุเรียนออก ยากไปนิดหนึ่ง